<laughs> ผมชอบลูกโอยเมื่อกี้มันคงกดดันจริงๆใช่ไหมฮะ
บอกแล้วเรามีเวลาขึ้นเป็นเรื่องเป็นราว
ครับผมมันน้อยจริงๆอ่ะมาต่อกันที่น้องเกมเดี๋ยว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 
ก็สำหรับเพลงของเกมนะครับ เวลา
เดี๋ยวเวลาไปเลย
น้อยจริง
สามสิบวินาทีที่น้องเกมเริ่มครับ
สำหรับเพลงของเกมนะครับ My Valentine นะก็เป็นเพลงที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของการง้อคนรักให้กลับมาเคียงคู่กันอะไรประมาณนี้เพราะว่าวัน valentine ของเราเนี่ยพอมีเขาแล้วมันก็ดูไม่มีชีวิตชีวาอะไรประมาณนี้นะฮะ
หายใจหายใจ หายใจ
ยี่สิบ
แล้ว
เหลือตั้ง
แล้วครับ
ก็นะครับ
ยี่สิบวิ
ครับ
ก็คือเหมาะสำหรับเพลงที่คนที่นอกจากเสียคนรักไปแล้วเนี่ยหรือว่าอยากจะให้ความรักมันยั่งยืนก็ก็ยังได้อยู่เหมือนกัน My Valentine นะครับฝากไว้ด้วยรหัสดาวน์โหลดก็ดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์แล้วก็กดโทรออกนะครับผม
สิบแล้ว
อืม
นี่
โอ้ยเอ้ยเวลา
เวลาเหลือ
เฮ้ยเหลือยังเหลือ
เหลือเวลาเหลือ
ห้าสี่
ไปฉี่ไปไปฉี่
สามไปกี่ไปกี่ไปกี่ห้าวินะครับผมอ่าโอเคฝากไปด้วยกับอีกหนึ่งท่านคือ
โอเคโอเค ฮะ
ใช่แล้วผ่านไปแล้วสองนี่น้องออฟ
น้องเกมนะฮะมาต่อกันที่น้องออฟสามสิบวินาที
ครับ
ไปเลย
เริ่มครับ
ครับเพลงบอกรักนะฮะก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เปลี่ยนสไตล์มาจากตอนเทมโปโปนะฮะเทมโปโปเนี่ยหลับตาก็รู้อันนี้ก็เปลี่ยนแนวมาร้องแบบนี้ก็ลองฟังกันดูนะฮะเพลงนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่แอบชอบอยู่
ครับผม
แต่ไม่กล้าบอกนะฮะอาจจะเอาเพลงนี้ไปบอกรักคุณคนนั้นของคุณได้นะฮะ
ครับ
แบบไปโพสต์ใน Facebook หรือว่าใน Twitter หรือว่าเป็นเสียงรอสายนะฮะ
สิบวิสิบวิสิบวิ
สิบวิ
ดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์แล้วกดโทรออกนะครับก็สามารถดาวน์โหลดไว้ได้ทุกเพลงเลยนะครับในอัลบั้ม
อืม ครับ
Everyday is Valentine ครับ
อืม
ครับผม
อ่า
นะฮะ
ซึ่งผมย้ำอีกนิดนึง
อะไรคะ
ใน เอ็ม วี ตัวนี้เป็นเรื่องจริงของคู่นี้เขาเป็นคู่สามีภรรยากันจริง
อ่ะ
อ่าอ๋อจริงเหรอฮะ
ๆถูกต้องถูกต้องนะฮะชื่อพี่บีผมรู้จักฝ่ายชายแต่ฝ่ายหญิงผมไม่รู้จักนะฮะ
อ๋อ แล้วถ้าคุณพูดเยอะๆเนี่ยเวลาพูดผมจะเหลือไหมฮะ
ผมจะบอกว่านาที
เราไปแย่งเวลา
นาทีของพี่ป๊อปเนี่ยเหลือเจ็ดวิแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่กินเวลาผมนะฮะโอเค เจ๊
เราเริ่มไปแล้ว
ดอกจันยังฝากไม่ทันเลยเจ็ดวิ
เออเหรออ่ะอ่ะโอเคสามสิบวินาทีของพี่ป๊อปเริ่มครับ
ครับสำหรับเพลงดอกไม้สำหรับวันธรรมดาโอ้โหหน้าแก่มากเห็นแล้ว สะเทือนใจนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะฮะที่ผมได้มีส่วนร่วมนะฮะในการเป็น co-producer ด้วยเองด้วยนะฮะได้มีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อเพลงนะฮะแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนนะฮะได้ฟังเพลงนี้ได้ร้องตามเพลงนี้แล้วก็ให้มีความสุขกับเพลงนี้ไปทุกๆวันวันธรรมดานะครับผมก็สำหรับอัลบั้ม
ยี่สิบแล้วครับ
Everyday is Valentine นะฮะก็วางแผงเรียบร้อยแล้วทั่วประเทศนะฮะตอนนี้ยอดขายก็อยู่ที่หลักหน่วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะฮะรีบๆช่วยกันอุดหนุนนิดนึงนะครับผมดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์แล้วกดโทรออก
สอง
หมดเวลาครับโอ้โห